คู่ที่ 4 ของรายการครับ Kraisit กับชอนครับนักชกจาก เจแปนหรือว่าญี่ปุ่นนะครับ เมื่อเช้านี้ชั่งน้ำหนัก 139 ปอนด์เท่ากันครับส่วนสูง 170 ต่อ 172 ครับอายุ 24 ต่ออายุ 18 ครับ 31 ไฟต์ชนะ 20 แพ้ 11 ครับสำหรับ Kraisit ส่วนชอนนั้น 15 ไฟต์ครับชนะ 10 แพ้ 5 นะครับ ชอนนั้นพักและฟิตซ้อมที่ค่ายมวยบางเทามวยไทย MMA นะครับในขณะที่ Kraisit นั้น เป็นนักชกจากพิษณุโลกครับ พักและฟิตซ้อมที่ค่ายมวยพี่ชายมวยไทย พี่ชายมวยไทยนี่ผลงานไม่ธรรมดาเหมือนกันครับครั้งล่าสุดนี้เจเล่เสมอกับเพชรสายลุง นะครับ มาดูผลงานของ Kraisit กันบ้างครับ
Kraisit ก็ล่าสุดก็มาชก ที่นี่นี่นะพี่อ้น ก็ชนะคู่ต่อสู้ไว้อ่ะ <laughs> โอ้นักชกจากประเทศญี่ปุ่นครับนี่มีหมวกด้วยพี่อ้น
แม่หน้าตาแกต้องบอกว่า รูปหล่อถึงขั้นพระเอกหนังเลยนะครับ ชอน
ชอนเฮลิสครับ ชื่อเหมือนไม่ใช่ญี่ปุ่นนะพี่อ้นนะ
แล้วหน้าตาก็ดูว่า น่าจะเป็นลูกครึ่งหรือเปล่า
<laughs>
หน้าตาไม่ใช่ญี่ปุ่นจ๋านะ
ใช่ครับ
ยาศาสตร์คนเรียนครับเรากำลังติดตามชมผ่านทางช่อง YouTube เพชรหนุ่มน้อย Official นะครับ
Petchnumnoi Official ครับ
แต่ความมันไม่ได้ลดลงนะครับ F
ต้องบอกว่าพลิกทุกคู่
โอ้โห
<laughs> บอกแล้วครับ ไม่ต้องไปหาในครัวแล้วครับมาที่นี่เลยครับ
โปรเตอร์นี่ ผมว่าความสุขของโปรเตอร์ก็คือการจัดมวยแล้วสนุกพลิกไปมาได้เสีย
ถูกต้องครับ
นะครับ ยากแก่การคาดเดา ต่อยเสร็จนี่มีเสียง แตกเนี่ยต้องบอกว่าประสบความสำเร็จนะครับชีวิตโปรเตอร์ มาดูคู่นี้กันต่อครับ ยกที่ 1ครับ ขวากับซ้ายแล้วครับขวาของ Kraisit ซ้ายของชอน
ดูครับ อุยหน้าตาหล่อจริงๆนะพี่ยศนะ
อ่า
ชอนเฮอร์ลิช
โอ้ มาแบบโอ้โหตัวแข็งแกร่งเลยครับดูลีนไปทั้งตัวเลยครับ พยายามจะตัดล่างครับ Kraisit ชอนเบียดเข้ามาวางซ้าย โอ้เจอหมัดขวาครับ พยายามจะต้อนแล้วครับ พยายามจะเปิดเกมเข้าใส่แล้วครับชอน
Kraisit นี่จากโน่นครับพิษณุโลกครับ โอ้โหซ้าย แม่เขาบอกซ้ายกับขวาที่ใครออกก่อนน่าจะได้เปรียบนะ
ขยับโยกเข้ามาพยายามจะโต้ด้วยขวาแล้วครับ Kraisit ชอนเบียดเข้ามา ชอนนี่แกมาแบบแองกัสเลยครับนักชกจากสิงคโปร์เมื่อกี้ครับ
อยู่แข็งแข็งครับ
เอาขวางโอ้ยจังหวะขวางหน้าของชอนครับ ขยับโอ้โหพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาแล้วครับ Kraisit ชอนเบียดเข้ามา หลอกเตะก้านคอแล้วครับ Kraisit ชอนขยับ โอ้ย
โอ้โหครับ
เจอไปหนึ่งนับเลยครับแม่
เผลอแป๊บเดียวครับหล่นเลยครับ
เผลอแป๊บเดียวครับหล่นเลยครับ หมัดซ้ายนะครับเมื่อกี้โอ้โหมาแบบไม่ได้เตือนเลยครับ
จังหวะจะเตะด้วยนะ
เอาขยับครับชอน โอ้ดูครับ ได้หนึ่งนับแล้วไม่ใช่แต่ถอยนะครับเอฟ
กะปิดบัญชีเลยไงมา
จังหวะต่อยซ้ายแล้วศอกซ้ายของชอนครับ Kraisit ทิ้งด้วยหมัดขวาคืน ขยับพยายามจะตัดล่างล็อกใน โอ้แกกดแขนอยู่เลยครับชอนดูครับ
โอ้แล้วก็แกร่งด้วยนะพี่นะ งานเข้าดิ
งานเข้าแล้วครับ Kraisit
ไอ้หนุ่มพิษณุโลกงานเข้าสิแบบนี้นี่
ต้องหาจุดเปลี่ยนเกมให้ได้แล้วครับ
ใช่ครับ
เอาโอ้โหแต่หมัดของชอนนี่โดยเฉพาะหมัดซ้ายครับ พยายามจะดักสวนด้วยหมัดคืนเหมือนกันครับ ล็อกใน โอ้โห ศอกซ้ายกับหมัดซ้ายของชอนนี่อันตรายครับ
โอ้โห
หมดยกที่หนึ่งครับงานเข้าเลยครับ
มา
มาดูจุดเกิดเหตุครับจังหวะถีบขวา พยายามจะสวนด้วยแข้งขวาแล้วครับ Kraisit แล้วโอ้โหแกขวางหน้าแล้วพยายามจะปักด้วยศอกครับ มาดูจังหวะนี้ครับ จังหวะเตะก้านคอของ Kraisit ชอนทิ้งด้วยหมัดซ้ายเลยครับจังหวะเตะซ้ายนะครับแม่ เป็นมวยขวาพอเตะซ้ายนี่โดนหมัดซ้ายเลยครับ
นี่ครับหล่นเลยครับ
จากนั้นนี่พยายามจะเอาคืนแล้วครับ เอาละครับมาดูว่า Kraisit จะหาจุดเปลี่ยนเกมได้อย่างไรครับ แต่ชอนยังคงเดินนะครับดูครับแม้ว่าจะได้นับแล้วนะครับ
คือต่างชาติก็สไตล์นี้อยู่แล้วพี่อ้น โอ
โอ้โห้
ย
แกต่อยแม่นจริงๆครับหมัดซ้าย พยายามจะดักสวนด้วยหมัดขวาแล้วครับ Kraisit หลอกในครับชอนขวางหน้า
ต้องบอกว่าแกแกร่งเลยนะ แผ่นหลังแหมลีนมากครับ ต้องหาจุดเปลี่ยนเกมให้เจอครับ Kraisit
โอ้โห
แต่ว่าโอ้โห หมัดซ้าย นี่จิ้มด้วยหมัดขวาครับ โอ้โหแม่ แข้ง
พยายามจะโต้ด้วยแข้ง ชอนล็อกในแล้วกดแขนแกกดแขนอยู่แล้วปักด้วยศอกซ้าย
Kraisit แกก็สู้เต็มที่แล้วนะพี่อ้นนะ แลกทุกช็อตครับแต่ว่าดูมาแกร่งเหลือเกิน
โอ้พยายามจะดักสวนด้วยหมัดขวาแล้วครับแต่เจอหมัดซ้ายของชอน ล็อกในชอนเหน็บด้วยเข่าขวา
โอ้โหครับ
ต้องหาจุดเปลี่ยนเกมให้ได้เลยครับเอาเกี่ยวได้ครับชอนทิ้งด้วยหมัดซ้าย
คือชอนี่กะจะปิดเกมเลยพี่อ้น
โอ้โห
ไม่อยากจะยืดเยื้อครับอุดต่อยลำตัวครับ
ต่อยหน้าไม่เป็นไรแต่ลำตัวนี่มีผลเลยครับดูครับ โอ้โหมาอีกแล้วครับแข้งซ้ายครับ โอ้แล้วปักด้วยศอกซ้ายแล้วนี่ครับพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาคืนครับ Kraisit ชอนทิ้งด้วยหมัดซ้ายแล้วตีด้วยเข่าซ้าย
มา โอ้โหหน้าตาไม่สู้ดีเลยครับเจอลำตัวเข้าไปเนี่ย
โอ้โห ชอนวางซ้ายเอาขยับเข้ามาพยายามจะปิดเกมให้ได้ครับชอน โอ้โหจังหวะวางซ้ายวางซ้ายวางซ้ายดอกที่3ดอกที่4มีหมัดครับแล้วเติมด้วยแข้งซ้ายอ้าวโอ้โห
โอ้โห
ออกการ แม่ Kraisit ออกการหอบหายใจเลยครับ
คือรับเยอะเลยครับมาถึงชั่วโมงนี้ต้องบอกว่ารับเยอะเลยครับอ้าวมา พยายามจะใช้เหลี่ยมตัวมาช่วยครับ
โอ้โหชอนวางซ้ายครับเบียดเข้ามา แม่แล้วมีลูกถีบหน้า ดูครับ นี่ครับจังหวะต่อยลำตัวแล้วโอ้โหแกหายใจยาวๆนะครับ ชอนเบียดเข้ามาแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายครับ โอ้โห นับที่2ครับ เราพยายามจะเร่งเกมแล้วครับชอน นี่ครับเจอตัดล่างของ Kraisit ชอนถีบหน้าเลยครับบาทาลูกฟักสวนด้วยหมัดขวาคืนเหมือนกันครับ Kraisit ยกที่3ครับแม่ ยกละ1นับ เอามาดูว่าจะ มี
ปาฏิหาริย์อย่างเดียวครับ
อะไรที่จะพลิกเกมได้ครับมีอาวุธอะไรครับของ Kraisit
เหนื่อยเลยครับมาถึงชั่วโมงนี้ต้องบอกว่าเหนื่อยเลย
พยายามจะโต้ด้วยขวาครับไกรสิทธิ์และปักด้วยศอก
คือโอกาสมันมีนะพี่อ้นนะแต่ว่ามันเหนื่อยหน่อยครับ
แม่เจอศอกขวาของชอน
ว่าชอนนี่แกร่งเหลือเกิน
ขยับเข้ามาครับ พยายามจะโต้ด้วยขวาและหมัดขวา
คือแกวางแข้งก็ติดนะ ชอนจะเห็นจะเก็บอาวุธได้หมด แล้วก็ต้องบอกว่าแกออกอาการแกว่งเลยครับพยายามจะวางแข้งขวาครับแล้วก็เสียบ
ชอนนั้นมั่นคงเลยครับดูครับแกเดินแบบ
โอ้โห
แข็งแรงแข็งแกร่งครับ ในขณะที่ไกรสิทธิ์โอ้โห
อยู่อีบัตอีโรยนะครับ
คือภาษามวยต้องบอกว่า อีบัตอีโรยแบบที่เอฟบอกเลยครับ
ดูแกว่งไปแกว่งมา โอ้โห
แกว่งยังกับลูกตุ้มเลย
<laughs> ยืนด้วยหัวใจเลยพี่อ้นก็ยืนด้วยหัวใจจริงๆนะ
โอ้โห
นี่ครับเวลาโดนท้องเนี่ยแก ตัวงอ
โอ้ย พยายามจะสวนแล้วแต่เจอถีบ ดูครับกระโดดเข่าลอยใส่แล้วตัดล่าง แต่โอ้โห คือพอออกวุธเสร็จนี่แกออกมาหายใจดูครับ <laughs> ล็อกในได้
คือได้เอาไปตั้งอย่างเดียวแล้วครับนี่ครับ หมดจริงๆนะ
โอ้ เอาละครับจังหวะถีบของชอน
โอ้ครับ พยายามจะฮึดมาโอ้ยเสียบครับ เสียบครับมา โชว์กับอีกชุดครับ โอ้โห แล้วก็จิ้มลำตัวครับอัปเปอร์คัต
โอ้โห
แม่จอนก็เหนื่อยนะ เพราะว่าไกรสิทธิ์ไม่ไปสักทีทำท่าจะไปทำท่าจะไป
อยู่ในช่วงปลายยกชอนพยายามจะเน้นเลยครับ ปากด้วยศอก ปากด้วยศอกครับ
พยายามจะคืนมาด้วยศอกกันครับอ้าว แม่ มีเสียงเชียร์เหมือนกันครับเสียงเชียร์มาเหมือนกันครับ
โอ้ ดูครับจังหวะชอนปักด้วยศอกซ้ายครับแกพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาคืนแล้วครับไกรสิทธิ์แต่จังหวะก้าวมาเสียบด้วยเข่าขวา ดูครับหันมาเจอหมัดนะ แล้วกระโดดเข่าลอยใส่ครับ แต่ พอเจออาวุธนี่แก ภาษามวยบอกว่ารูปมวยทรงมวยอาการมวยนี่ใช้ไม่ได้ครับ
<laughs> ทุกอย่างแย่ครับ โอ้โห
ว่ากันต่อยกที่ 4 ครับ ชอนนักชกจากญี่ปุ่นยังคงเดินหน้าต่อแล้วครับ พยายามจะเน้นที่แข้งซ้ายครับ เบียดเข้ามาเจอแข้งขวาสวน
ดูความมั่นคงนี่มันผิดกันเลยนะพี่วันนะ แม่ แกงัดทุกทางแล้วพี่อ้นแกเอามาทุกทางแล้วเนี่ย
โอ้โห พยายามจะสวนด้วยหมัดครับแต่เจอศอกของชอน
โอ้โห งานนี้เหนื่อยเลยครับต้องบอกว่า อาวุธแกก็ทำได้นะแต่พี่อ้นแต่ว่าลักษณะมวยเนี่ยมันไม่ดีเลยครับ
ดูครับ ต้องบอกว่าอาการมวยนี่แย่เลยครับ อาวุธแกออกได้นะครับดูครับหมัดขวา แต่ชอนนี่แกมั่นคงครับดูครับ
แล้วก็ขวางแล้วเสียบครับโอ้โห
ชอนขยับเข้ามาแม่จังหวะโต้ด้วยแข้งขวาครับ พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวา แต่เสียบเข่าชอนมาแล้วครับแข้งซ้ายคือพอแกโดนแล้ว โดน
แกมีสะดุ้งให้เห็นตลอดครับนี่ครับ
เนี่ยอาวุธมวยทำได้นะครับ
โอ้ นี่ครับ โดนแล้วมีครับโดนแล้ว มา
ชอนยังคงขยับเข้ามาครับแม่
โอ้โหครับ รอดไม่รอดครับแบบนี้ครับต้องบอกว่ารอดไม่รอดครับ มากรรมการนี่จ้องไว้ก่อนครับ <laughs> รอดไม่รอดไหวไม่ไหวครับ โอ้โห
ชอนยังคงเบียดเข้ามา จังหวะวางซ้ายเกี่ยวได้แล้วนี่ครับจังหวะตัดล่าง
การมวยนี่ร่อแร่เหลือเกินครับ Kraisit
โอ้โห
คืออาวุธนี่เบาหวิวเลยนะ อาวุธตอนนี้ของ Kraisit นี่ต้องบอกว่า เบาหวิวเลยครับ เอาละครับมาดูภาพช้าๆครับเจอศอกเข้าไปครับ แล้วก็นี่หมัดขวา นี่ครับอาวุธแกก็ทำได้นะครับแต่ว่า โอ้โหครับแต่ว่ามาทรงอาการนี่มันร่อแร่เหลือเกินครับ นี่พยายามจะกระโจนครับ เวลาโดนแล้วนี่มา
เอาละครับยกสุดท้ายครับ ไกรสิทธิ์ เจอหมัดซ้ายของชอน ชอนยังเป็นฝ่ายเบียดแล้วครับไกรสิทธิ์พยายามจะเบียดเข้ามา ชอนสวนด้วยศอกซ้ายแล้วพยายามจะวางแข้งซ้ายครับ ไม่อาวุธแกนี่เหมือนกับยกเข้าไปครับ พยายามจะเน้นด้วยหมัดขวาครับ โอ้โห
เสียงเชียร์นี่พยายามจะช่วยนะครับ แต่ว่าแม่ โอ้ยแกแกว่งเหลือเกินครับ
พยายามจะทิ้งด้วยหมัดขวามาอีกแล้วครับ โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนครับชอนแต่ไม่มีอาการให้เห็นนะครับ
นี่ครับพอโดนแข้งซ้ายเป็นไงพี่อ้น ตัวงอ <laughs> โอ้โห
<laughs>
นี่อาวุธที่ต้องบอกเบาหวิวไปแล้วครับเจอตบด้วยหมัดฮุกครับอ้าว
โอ้แต่แกก็ทนนะครับ
แกเป็นนักชกที่ว่าหัวใจสู้ แต่วันนี้ดูบอกแล้วว่าเรี่ยวแรงแกนี่
แข้งขวามา
มา แบบนี้ก็บอกว่ามาแบบวันเวพี่อ้น ข้ามาคนเดียว <laughs> ตอนนี้เลือกอะไรก็ได้อย่างนั้นแหละครับ อาวุธทุกอย่างนี่ คิดได้ทำได้หมดแล้วครับ
เกี่ยวได้พยายามจะคืนด้วยหมัดแล้วครับแต่อาวุธแกดูครับ อย่างที่เอฟบอกครับว่าเบาหวิวครับ
ถ้าดูลักษณะตอนนี้ก็บอกว่าต่อยแมวยังไม่ร้องเลยพี่อ้น
<laughs>
<laughs> โอ้โห แม่
มีดีอยู่อย่างเดียวครับไกรสิทธิ์
หัวใจ หัวใจแกต้องบอกว่าโอเคครับ
หนักทน
แต่ว่า โอ้โห อาวุธของแกตอนนี้นี่ เป็นกำลังใจให้ครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้
แกพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเหมือนกันนะครับแต่ ความหนักของอาวุธนั้นไม่มีเลยครับ
ไม่
ไม่สามารถที่จะหยุดชอนได้ครับ มีอย่างเดียวครับก็คือความทรหดอดทน โอ้ดูครับ แข้งขามันอ่อนไปหมดแล้วครับ
ผลของสองนับหรือเปล่าพี่อ้นคือสะสมมาตั้งแต่แรกๆตอนที่ว่าโดนต่อยท้องตอนนั้นอ่ะ คือหมดเกลี้ยงเลย คือยืนด้วยหัวใจนะครับ
ครบ5ยกครับ ตัวพยายามจะเททิ้งแล้วกระโดดเข่าลอยใส่นะครับ พยายามเหมือนกันครับแล้วพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเจอแข้งซ้ายครับ นี่ครับฮุกขวาของชอนครับ แล้วนี่ครับปักด้วยศอกซ้าย แล้วพยายามจะ หิรันม้วนแผ่นดินครับของชอนแล้ววางแข้งซ้าย ต่อยซ้ายนี่เล่นงานเอา Kraisit นั้นออกอาการอ่อนระโหยโรยแรงนะครับ
Ladies and gentlemen, after five round is action, and the referee give the same score, give the winner 49 and lose 46. The winner by unanimous decision, all the winner, blue corner. Oh, congratulations again for the winner, Shaun Erlich from Japan.